วิวเวอร์วังอลังการค่ะเพื่อนๆ จะอยู่อีกมุมหนึ่งของ จุดชมวิวไก่แบ้นะคะ เราได้ขึ้นมาถึง ร้านอาหารห้องอาหารแล้วนะคะซึ่งอยู่ข้างบนสุดของ โรงแรมนะคะ เป็น ห้องอาหารที่ เวอร์วังอลังการนะคะก็จัดเป็น อาหารเช้านะคะเป็น breakfast ก็มีเยอะแยะหลากหลายเลยนะคะ นี่ก็เป็นผลไม้ น่าทานมากๆ เห็นไหมคะเพื่อนๆวิวสุดยอดเลย แล้วก็ ทางนี้ก็เป็น คาร์โบไฮเดรต จะเป็นพวกข้าวพวกมันนะคะข้าวผัดผัดวุ้นเส้น นะคะ ทางนี้เป็นขนมปัง เป็นขนมปังเป็น คัพเค้กนะคะสตรอเบอรี่เค้ก ขนมปังต่างๆ แล้วก็จะมีอีกส่วนหนึ่งนะคะทาง น่าจะมี ประเภทนึ่งด้วยนะคะ เพราะเราเห็น ที่นึ่งนะคะ ค่อนข้างที่จะใหญ่อลังการนะคะอันนี้เป็น คัสตาร์ด steam bun นะคะก็เป็นพวกชูไหม พวกขนมจีบพวกอะไรนะคะแล้วก็นั่นน้องเขากำลังทำ coconut ขนมครกอ๋อเป็นขนมครกมะพร้าวนะคะ ทางนี้คล้ายๆกับวาฟเฟิล นะคะเป็น raisin waffle แล้วก็ Belgian waffle แล้วก็ แพนเค้กนะคะเป็นแพนเค้กที่ไม่ได้ผสมอะไรนะ อันนี้ขนมครกนะคะ มีขนมครกด้วย เดี๋ยว น้องคะนี่เราเปิดได้ใช่ไหมคะ ขนมจีบค่ะเพื่อนๆ ขนมจีบนะคะ อันนี้เป็นซาลาเปา คือเวอร์วังอลังการนะ คุ้มค่า นี่ค่ะลุงชักก็ทานอาหารเช้านะ ส่วนYainooก็มี ขนมจีบนะคะ มีซาลาเปาแต่ไม่ได้เอามา แล้วก็มีผัดวุ้นเส้นนะคะ มีหมูยอ ผัดหมูยอ แล้วก็ข้าวผัดนะคะ วิวเวอร์วังอลังการค่ะเพื่อนๆ จะอยู่อีกมุมหนึ่งของ จุดชมวิวไก่แบ้นะคะ ต่อจานที่สองนะคะ เป็น pineapple juice นะคะ น้ำสับปะรดกับน้ำส้มนะ เบิ้ลสอง แล้วก็อันนี้เป็นไก่น่าจะเป็น ไก่น้ำแดงนะคะ แล้วก็ ที่Yainooบอกว่าเป็นผัดหมูยอไม่ใช่นะคะ เป็นเห็ดค่ะ เป็น vegetarian นะคะ แล้วก็อันนั้นเป็นปลาหมึก ปลาหมึกค่อนข้างที่จะแห้งแล้วก็แข็งนะคะ แล้วก็มีไส้กรอก ขนมจีบ รสชาติโอเคเลยนะคะ ใช้ได้ เดี๋ยวจะไปลองซาลาเปากับ ขนมครก
On top of each other. Those they
นี่ขนมครกนะคะ Yeah, when they take and then they put cover like that.
Normally they put it like that. Yeah.
ตบท้ายด้วยขนมปังปิ้งนะคะ แล้วก็ อเมริกาโน่ coffee เช้านี้ไอ ตัว cable car มันไม่ work เนอะ ก็เลยเรียกให้รถเขามาส่ง ให้เขามารับแล้วมาส่งที่นี่ ทีนี้ขากลับเราจะกลับไปทางที่เราเดินเมื่อวานนี้ นะลงไปตรงนี้ ก็อยากจะถ่ายวิวข้างทาง เมื่อวานเราเดินลงกันนะคะ เล่นเอาลุงชักหัวทิ่ม เพราะว่าใส่รองเท้าแตะเดิน วันนี้แกก็เตรียมพร้อมนะใส่รองเท้า tennis shoes มา แต่ว่าพอดีน้องเขาขึ้นมาส่งแขก ก็เลยลงด้วยเลยนะ เห็นไหมคะเมื่อวานนี้ตรงนี้ชันมาก คือไม่แน่ใจนะคะว่านี่เรามาที่โรงแรมรีสอร์ทหรือว่าซาฟารีเวิลด์ มีต้นไผ่ คือมันมีไม้ป่าธรรมชาติ หลากหลายเลยนะคะดูแล้วแบบ ธรรมชาติมากๆ ก็แนะนำสำหรับพวกที่จะ ผจญภัยนะเหมาะสำหรับพวกที่ผจญภัย แต่ถ้าผู้สูงอายุนี่ก็ค่อนข้างที่จะลำบากนิดนึง ถ้ายังคิดว่าตัวเองแข็งแรงยังพอเดินไหวนะก็โอเคนะคะแต่ถ้าคิดว่า ไม่ค่อยจะ healthy เท่าไหร่นะไม่แนะนำนะคะ ครับ ขอบคุณค่ะ แก่แล้วเนาะ ทำอะไรก็ลำบากดีดีนะเขามีลิฟต์ด้วย อิจฉามาก เราก็พักอยู่ที่ชั้น3นะคะแล้วก็เขามี จิมด้วยนะคะ แต่ทำไม นางถึงไม่เปิดไฟ มีจิมค่อนข้างที่จะใหญ่ เป็นอาคารตึกเหมือนกับโรงแรมทั่วๆไปนะคะ แต่ค่อนข้างที่จะ ออกในแนว โบราณนิดๆนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ คือมันธรรมชาติ ประตูเป็นไม้จริงนะ ไม้เนื้อแข็ง